เอาละครับวันนี้อยู่กับเกม World of Warship ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาลุยน่านน้ำนะครับด้วยการขับเรือรบเพื่อสู้กับศัตรูกันมากับแบ็คแล้วก็พี่ย่านะครับและเกมนี้นะครับ World of Warship เป็นเกมฟรีนะครับที่เราสามารถโหลดได้ทั้ง PC Console ซึ่งถ้าผู้เล่นใหม่ที่อยากมาเล่นก็สามารถลงทะเบียนได้ตามลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ PC นะครับจะใช้โค้ด PCBATTLE ส่วน Console นะครับจะใช้โค้ด Console Battle นะครับและถ้าหากเราใช้โค้ดนี้เพื่อลงทะเบียนแล้วเราจะได้รับรางวัลเป็นเรือรบ 3 ลำ 1. เรือสหรัฐชาร์ลสตัน 2. เรือญี่ปุ่นมิกาสะและ 3 เรือโซเวียตออโรราครับนอกจากนั้นไม่พอยังมีลายพรางอีก 20 ชิ้นและบัญชีพรีเมียมอีก 7 วันซึ่งถ้าใครมาเล่นเป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็ให้กดตามลิงก์ลงทะเบียนด้านล่างคลิปนี้นะครับโอเคเราไปลุยกันดีกว่า เอาล่ะตอนนี้ครับเราเข้ามาสู่เกมเรียบร้อยครับผมเป็นเรือลาดตระเวนนะส่วนพี่ย่าเป็นเรือพิฆาตและแบ็กอ่ะ
ใช่
เป็นเรือมังกร
เรือโง่ๆไอ้นั่นอะ
เฮ้ย ไม่ก็ถามสายเขาไม่ได้ถามว่าเรือมันเป็นเรืออะไร
เรือเดียวกับเองเลยเรือเดียวเองเลย
ไม่รู้
ขีดเดียวว่าขีดเดียวว่าสัญลักษณ์อ่ะ
เดี๋ยวเออเออ
เดียว
น่าจะเป็นเรือลาดตระเวนเหมือนกัน
เออ
มันลาดตระเวนยังไงไม่รู้เลือดเยอะกว่าเอง10,000อะ <laughs> เฮ้ยจะยิงกันเองทำไมล่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอายิงกันเองเหรอ
ยิงกันเองไม่ได้น้องถึงมึงจะยิงไปก็ไร้ประโยชน์ไอ้หนุ่ม
ได้
แย่จัง
ไม่หนุกเลยอ่ะ
ไม่ประเด็นเลยอะประเด็นหลักๆเลยอะ
ไม่นุกเลยอ่ะ
เรือพี่แม่งโคตรช้า
เออว่ะ
โอ้โหช้ามากว้ายขับเป็นหรือเปล่านะ
เรือพี่ยาโคตรอืด <laughs> โคตรช้า
ไม่ประเด็นคือเอา skin มังกรมาเห็นระยะแบบ1,000 เมตร
เออไหวแบ็คเรือ
<laughs> เรือง
อะ
มึงโคตรสว่างไอ้สัสหลักๆเรา
แสงจัดอะ
เออ
ต้องทำไงอ่ะเราต้องฆ่าศัตรูหรือเข้าไปยึดหรือเข้าไปอะไร
เราต้องทั้งฆ่าทั้งยึดไอดีอะตอนนี้ไม่มีใครเอาเว้ยที่เรากำลังไปดีเว้ยตอนนี้มันนัวกันด้านขวาเอาไงดี
ทั้งฆ่าทั้งยึด อ๋อ คือยึดวงไปด้วยแล้วก็ฆ่าไปด้วย A B C D
มีเรือปีนเขาได้วยเหรอ
ใช่ A B C D เองเห็นหลอดไหมหลอดใครเยอะกว่าน่าจะชนะ
อ่ะฮะ อ๋อโอเค
ถ้าสมมติว่าเราอยู่สีเขียวกันสามคนแล้วมันแดงอันนึงเรานำตลอดอยู่แล้วไง
งั้นเราต้องไปยึด A ป่ะพี่ยึด A ป่ะ
ใช่ A ไม่มีใครยึด D ก็ไม่มีใครเข้าเนี่ยใกล้ๆเลยนะ
ไปดีก็ได้ไปดีก็ได้ปะ
แยกไปช่วยเพื่อนไหมล่ะไม่งั้นเพื่อนโดนยำเยอะนะไปคนเดียวพอ
เออว่ะ
เอ
เอาไงกันเนี่ย
อ
เองเข้าไป
นี่ไง โดนไปดิ
เดี๋ยวพี่โคบปล่อยไอ้มังกรไปให้ไปกิน
เราไปพี่
โดนเหรอ
บะหมี่ก่อน
ผมยิงโดนพี่
มันมีโดรนด้วยเหรอ
ไม่ผมยิงโดนมัน โอ้
ยิงโดน
แล้วพี่อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมันมีคนเข้าดีแล้วอ่ะมันมี
ลำเรือเออ
พี่สรุปพี่ไปไหน
คนเข้าดี
<laughs> สรุปพี่ไป
มัน
ABC เนี่ยพี่ไปไหนกันแน่เนี่ย
เฮ้ยพี่ มันเข้ามายึดว่ะ
ดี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 
ดีมันเข้ามายึดเอ้ยนี่เพื่อนเราสองคนเลยฝั่งดีเนี่ย
ใส่เลยงั้นเอาดีให้จม
นี่ข้างหน้าเนี่ย
ดีใช่ไหม
แล้วใครยิงตูดพี่วะเอาไอ้แบ็คขวาเองอ่ะเอง
มันพี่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 
เอาตัวเองก่อนแบ็คแบ็ค
พี่มันพี่มันพี่พี่ ผมเองผมเองพี่ผมไหวพี่ผมไหว
เฮ้ยระเบิดหนึ่งระเบิดหนึ่ง
เฮ้ยมันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วตรงเนี้ยพี่ต้องผมเลยพี่
ไม่เองอาจจะแตกแล้วมันมาเทียบเองแล้วนะ
โอ้ยแม่งเอ้ยยิงกลับหลังไม่ได้หรอกวะ
ถอยมาแว็กถอยมาตั้งหลักน้อง
อุ้ยมันยิงผมเลยเหี้ยอะไรตรงน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
ตอร์ปิโด
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้
ตอร์ปิโด
ตอร์ปิโดตอร์ปิโด
โหมันเก้าไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอร์ปิโด ตอร์ปิโดไอ้น้อง หลบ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 ้เฮ้ย
โอ
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย
โอ้โ
โอ้
เหี้ย
ลูกเดียว
ห โอ้
ลูก
เหี้ย
โห
เดียว ลูก
อันนั้นแค่ลูกเดียว
โอ้
เดียว
นั่นน่ะ
โห
พี่ทีเดียวแทบมอดอ่ะ
มันแล้วแต่สายเปล่า
เฮ้ยพี่มีเครื่องบินด้วยพี่มีเครื่องบินด้วยพี่มีเครื่องบินด้วย
เฮ้ยพี่ยามีเครื่องบินด้วยเหรอ
อ๋อนี่ไง อ๋อปาไปโดเลข3พี่เลข3ปาไปโด
พี่จด ไฟลุก
ตายมันจะตายมันจะตาย
เฮ้ยมันจะตายแล้ว
เฮ้ยลัดคิวลัดลัดลัดช็อตลัดลัดลัด
จมแล้ว
ตูมเรียบร้อยเฮ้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 ย
เรียบร้อย
เฮ้ยตอร์ปิโดตอร์ปิโดตอร์ปิโด
เฮ้ยทอร์ปิโดมุดน้ำมาทอร์ปิโดมุดน้ำแล้วเพื่อนเพื่อนโอ
โดนไหมน่ะ อือหือ้
ย โอ้โหเกือบตายเฮีย
หือ
กูเลือด 400พี่
กูเหลือ 400
เฮีย
เอามันจะแตกแล้ว
ไอ้แบ็คไหนๆมึงจะตายแล้วมึงพุ่งเข้าไปพุ่งเลยพุ่งเลยน้อง
โดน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 
เฮ้ยทำไมเรือพี่ทำไมมันหิวได้เรื่อยๆล่ะทำไมผม
สวย
ใช่เหรอของพี่เหรอของพี่ฮิวเหรอ
ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยจุดบีแล้วเพื่อนเรากำลังจะเอาแล้วเห็นป่ะได้ครึ่งละเอ้ย
เออว่ะ
ไม่มันจะยึด3 จุดแล้ว
มันดิพี่ไม่ใช่เราดิเฮียกูก็ว่ามันแปลกๆว่าเพื่อนเราจะเอา
เฮ้ยมันยึดบีมันยึดบีมันยึดบี
เออเข้าเก็บตัวก็ได้ C แล้วเอา
พูดน้ำเนี่ย
C ก่อนเลย
โอเคถึงแล้วโอเคตอนนี้เรากำลังยึด C นะครับซึ่งศัตรูนั้นอยู่ B เลยนะตรงข้ามกับเราเลย
ซึ่งโอกาสที่มันจะไปดีสูง
ใช่ใช่ใช่เราไป A ไหมล่ะ
A ก็ได้นะเพราะว่ามันทิ้งตรงนั้นไปแล้วอะ
เออ เฮ้ยมันยิงอะไรอ่ะ
ยิงเครื่องบินขับไล่
ผมทำอะไรไม่ได้เลยกับเครื่องบินเพราะ
มันยิง
เฮ้ยมันมาหาผมยิบหายแล้ว
ผมไม่มีปืนกลหนักนะ
พี่บอกแล้วว่าไปหาเองมันต้องอ้อมไปหาเองเองเอาอยู่ไหมล่ะ
หายแล้ว ยิบหายแล้ว
แบ็ค
โอ้ไหวชิวพี่ไหวชิวไหวชิวนี่มึงเจอกูแค่นั้นแหละ
แบ็ ค ไม่น่ารอด
หรือวินจะย้อนกลับไปช่วย
แล้วกลับไปช่วยเราพี่ยึดซีเสร็จแล้วก็เฮ้ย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 เฮียแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ยเต็มลำเต็มลำเต็มลำ
โอ้
เฮ้ยมันเอาผมแล้วพี่มันเอาผมแล้วมันยิง
เหี้ย เจอก
ผ่านร่องน้ำมาเลยเฮ้ยเรายึดดีได้แล้วตอนนี้
ู บอกก่อนแค่นั้นแหละ
ยิงมันมา
เรียบร้อย
โดนกูไป2,000ดิโดนกูไป 2,000ดิ
เราได้ดีแล้วแล้วก็ซีแล้วนะครับตอนนี้
งั้นพี่มุ่งไป
พี่
A แล้วนะเอง
นี่ไงตอร์ปิโดเนี่ยจัดเลยพี่
เออพี่ชิวชิวพี่ไฟเลือดไหม้แล้วพี่ไหม้แล้วไหม้แล้วพี่
เฮ้ยไอ้บิ๊กจะตายแล้วนะ1,500แล้ว
ไหม้แล้วพี่
เฮ้ย
ชิวพี่ชิวชิวชิวพี่ชิว
เดี๋ยว แล้วมึงไม่ขี่หลบมาหน่อยน้องหลบหลังก่อนหลบหลังก่อนไปก่อน
ชิวพี่ ไหวชิวพี่ไหวชิวไหวชิว
ลาก่อนลาก่อนลาก่อน
สภาพเหลือ 900
ลาก่อนพี่ลาก่อน
ไอ้วินกลับไปช่วยแล้ววินกลับไปช่วยแล้วเดี๋ยวนี่ไปเอง
จะช่วยอะไรมันได้วะพี่
ช่วยได้เองคือฮีโร่
มา ดิมาดิเอา
หลบหลังก่อนไว้น้องหลบหลังก่อนพี่เรามาช่วยขึ้นฝั่งได้ไหมพี่ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งได้ไหม
ไม่นั่นจะออกเป็นเกมอื่นละ
Battle Royale
ชนป่าแล้วได้ชนป่าแล้ว
Battle Royale ไอ้แบ็คมันอยู่หน้ามึงเลยพี่ยิงให้น้อง
เออพี่ยิงเลยผมหลบหลังไอ้หลังพี่นะ
เฮ้ยมันเรือมังกรเหมือนมึงเลย
มันจะตายแล้วพี่มันจะตายแล้วพี่นิดเดียวเองพี่เอามัน
นี่ไงนี่ไงนั่นยิงอยู่ เฮ้ยไม่โดนแล้วว่ะ ไม่ได้รอดไม่ได้รอดจังหวะนี้500
สวยพี่สวย มันจะตายแล้ว 700
600 เรียบร้อย
สวย
อ้อมเกาะไปอีกรอบหนึ่งเลย ตอนนี้ศัตรูตายไปแล้ว5 ลำ โอ
เออพี่วินตุ้ม
้ย เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอะไรข้างหน้ากูเลยเอ้ยหยุดหยุดบ
โอ้โห
ู 6,000 บูมแปลกๆละแปลกๆละ ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันยิงมาจากไหนเอ้
เรือดำน้ำนี่หว่าใช่ป่ะ
ยยิงเรือยิงเรือเรือมายิงเรือพี่
ไม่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  โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไปเรือดำน้ำโอ้เยอะจัดพี่เยอะมากเยอะมากมันเยอะมาก
เฮ้ยใจเย็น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  พี่ผมโดนเยอะมากไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ผมเองเว้ยผมเองผมเองเว้ยผมเองเว้ย
มันเอามา10 ลูกอ่ะ
ผมเองเว้ย
มึงจะช่วยอะไรกูได้หลักๆตอนนี้กูกันระเบิดให้มึงอยู่นะ
ผมชิว
กูกันตอร์ปิโดให้มึงต่างหากเหรอเมื่อกี้ ถ้าตอร์ปิโดลอยไปสักลูกหนึ่งมึงไม่รอดละ
มีเรือที่มันงั้นเร็วๆบอกว่า
มี ตามแล็กที่พี่เล่นก่อนหน้าเร็วมาก
เรียบร้อยตอนนี้เหลือแค่พี่ย่าพี่ย่าอยู่ไหน
พี่อยู่เอยึดเออยู่
อุ้ยเพื่อนเรากำลังจะตายพี่
เหลือ8,000น่ะกลับหัวไปช่วยมันดีกว่างั้น กูว่าชนไม่ทันไม่พอ
มันอยู่ร่องกลางเลยมันอยู่ร่องกลางเลยพี่
เมื่อไหร่จะตาย
ยากเนาะเพราะว่าเรือพี่เลือด60,000
โอ้โห แต่ช้าเฉยๆใช่ปะล่ะ
ช้าจัดๆเลยอะ
โอ้พี่จะอ้อมหลังเหรอ
จะลองเสี่ยงมายึดบีดูจะลองเสี่ยงมายึดบีดู
เรียบร้อยระเบิดไปแล้วเหลือแค่พี่ย่าลำเดียว
โอ้โห ว้าวเฮจัดๆในหน้าน้ำนี้
บีไม่มีใครพี่มันอยู่ร่องกลางแต่ว่ามันอาจจะหันหัวกลับมาได้ทันหรือเปล่า
โอ้โห พอเทียบสเกลบ้านแล้วกับเรือเราเรือเราใหญ่มากเลยนะอีกจุดหนึ่ง
เฮ้ยพี่ เหลืออีก5 นาทีสุดท้ายถ้ากำจัดไม่หมดหรือใครยึดได้เยอะกว่าก็จะชนะ
ด้วยดิเพื่อนเขาทำหน้าที่กันหมดพี่อ่ะ
ฝั่งตรงข้ามไปยึดซีแล้วครับตอนนี้
พี่ขอโทษได้ไหมล่ะ
ของเรา
แวะ
ปล่อยเครื่อง
ทีมแดงถูกไหม
หมู่บ้านก่อนไหมพี่แวะกินข้าวกินปลาก่อนไหมนั่นอ่ะ
บินไปก่อน
พี่ยาตอนนี้
ปล่อยเครื่องบินก่อน
อ๋อเรือไป
โคตร
โอ้ย
ชนเขาตายก็ได้พี่ไม่มีใครว่าพี่หรอก
ช้า ช้าจัดตอนนี้พี่ยาเข้ามาละพี่ยาเข้ามาในทุ่นละเข้าแค่หัวเขาไม่เรียกหัวนะพี่
ไม่เจอเรือใครด้วยไม่มีใครตัดเลย แบบว่า
<laughs>
คือมีสอดแนวมาแล้ว
เฮ้ยยิงแม่งเป็นร้อยนัดแต่ไม่โดนเลยสักนัด
มันจบแล้วเนี่ยมันจบแล้วเนี่ยตอร์ปิโด2
ปึ้ง
ลำเนี่ย
ไม่เจอ
เฮ้ย
พี่ก็ซื้อเนา
ใครเลย
เรียบร้
ะ
เรียบร้อยแพ้
อยเราเป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับ เกมอาจไม่เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนเรือกันนะเมื่อกี้นะเพราะว่าเราเปลี่ยนเรือนะ ให้มัน นั่นแหละที่เราเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเรือกันเมื่อกี้ แล้วพี่ยาได้เปลี่ยนเรือปะ
เปลี่ยนดิ
พี่ยาเปลี่ยนปะ
เปลี่ยน
แล้วได้เปลี่ยนเรือหรือเปล่า
เปลี่ยน
เปลี่ยนใช่ไหมนั่นแหละครับตามที่บอกนะเราเปลี่ยนเรือกันแล้ว รอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ การเล่นรูปแบบเดิมนะซึ่งเราจะต้องยึดจุดแล้วก็เราต้องจมเรือศัตรู9 ลำนะครับ
เรารีบซิ่งเข้าจุดเลย
ใช่ใช่ใช่ผมว่ารีบแบบเน้นไปที่จุดเลยพี่
เนี่ยผมมาแล้วเนี่ยผมมาแล้วผม
แบ็ค
บีเลยไหม
มาแล้ว
ขวาดีแบ็คไปดีไหมแบ็คไปดีไหม
ดีเหรอ
แบ็คไปดีแล้วเราไปเอ
เราไป A แบ็กไป D
เราอยู่ทิศเดียวกันเห็นไหมเกิดมาเราเกิดนี่เลย
แล้วพี่จะไล่แบ็กไปทำไมพี่จะไล่ไปทำไม
เงี้ย
เร็วขึ้นเปล่าที่มึงเปลี่ยนมา
เร็วขึ้นเยอะ
ฮะ
ใช่เหรอ
เร็วมากพี่เร็วมาก
ลำไหนอ่ะ เหี้ยคนเล็กเลย
และกระจิตลิด
ระวังโดนตอร์ปิโดทีเดียวนะน้อง
เราน่าจะไปเจอคนหน้าเอแน่ชัวร์ๆเลยมันน่าจะวางเอกันอะ
เฮ้ยมันคืออะไรวะผมลองดูนะเฮ้ย เฮ้ยผมเรียกเครื่องบินได้
พี่ก็เรียกได้เนี่ยสองลำด้วยเนี่ยส่งสองลำเลยสอยมัน
กำลังไปพี่กำลังไปพี่
มันเข้ามาสองลำสองลำสองลำ
รอแป๊บอุ้ย
ขวาสองลำกลางลำหนึ่งเพื่อนเรากำลังตามมาอีกสามเรากำลังตามไปอีกสามมันแตก
อู้
<laughs> มันขี้แตก
โคตรโคตรคล่องตัวเลยพี่ลำเนี้ย
อุ้ยเรือผมช้ามากรอบนี้ไม่น่าเปลี่ยนเลยเฮีย
เอาไอ้
เฮ้ย
แบ็คเอาไอ้ลำนี้ก่อนนี้ไอ้เลือด
เฮ้ยอะไรข้างหลังมึงอะแบ็คมึงปล่อยอะไรอะ
20,000ไอ้เลือด 20,000
เออ ผมปล่อยอันนี้พี่เลขสามอ่ะพี่เลขสามอ่ะพี่
โอ้
ตอร์ปิโดเปล่าตอร์ปิโดปะ
มันเป็นปาริโดใช่ใช่ไปโดพี่ไปโดใต้ทะเลลึก
มันมาเยอะจัดอะฝั่งเนี้ย
ใช่ใช่ใช่อย่าไปกลัวพี่พี่มีผมอยู่พี่ท่องไว้
อุ้ยเรือมันเล็กมากเลยนะยิงโดนมั้ยเนี่ยลองดูก่อนนะ เฮ้ยตอร์ปิโดไอ้แบ็คกำลังทำงาน
เออใช่พี่กำลังไปพี่คอยดูนะพี่คอยดูนะผมได้คิวแล้ว
ถึงปะวันน่ะ กูว่า8 ลูกที่มึงยิงไปอาจจะ
สวย
ไม่โดนปะวะ
โดนโดนโดน
โดนโดนพี่โดนโดนโดนเนี่ยแต่มันคว่ำ
โดนเหรอ เฮ้ยมันจะ
แตก
ก่อน
จมแล้วเฮ้ยเอาว่า
แต่มันจมก่อนพี่นะบอกแล้วพี่ปาไปโดนผมเองพี่
ไม่นะไม่นะ
ต่อไปลำนู้นต่อไปลำ
ยังเหลือครบนะตอร์ปิโดยังเหลือครบเลย
60,000แบ็ค
ไอ้ 15
เฮ้ยลำนี้ตายแล้วพี่ลำข้างหน้าผมเนี่ยไม่รู้
สอยแล้วสอยแล้วสอยแล้วตัวเลือด7,000นั่นกำลังจม
นี่ไงนี่ไงเนี่ยมันอยู่เนี่ยอยู่ทุ่นเราอ่ะ
สอยสอยสอยเลือด60,000
เอ้ยจมอีกลำเว้ย
ตาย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 
เฮ้ยเฮ้ยกับผมกับผมกับผมมาน้องมาน้องเอ้ยเรือไหม้เรือไหม้เรือไหม้เว้ยเฮ้ย ยังไงน้องยังไงน้องโอเคผมจะปล่อยเครื่องบินไปนะ
ไปพี่ไปพี่
ปล่อยเครื่องบินปล่อยเครื่องบิน
เฮ้ยหลังหลังหลังเข้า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 
ปล่อยเครื่องบินเอาไปสัก3 ลำน้อง เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมอุ้ย2,400มึงจบแล้วล่ะเอาจริงมึงได้จบลงไปแล้วไอ้น้องโอ้ยไม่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 
ยิงยังไงเนี่ยโอเคไปละ
ช่วยด้วยช่วยด้วยผมจะจมอีกแล้ว
เลือดตั้ง40,000มันเลือดหมื่น
เออว่ะ
มันเลือด8,000พี่
เออว่ะกูจะร้องทำไมวะ <laughs> ดูดิพี่มันเร่งเครื่องใส่ผมเลย มันไม่หวั่นเลยเอาดิ
เออพี่
ไอ้น้องไอ้ตอร์ปิโดตอร์ปิโด
ยิงขนาดนั้น กำลังยิงกำลังยิงช่วยกำลังยิง
ตอร์ปิโด ไอ้เหี้ย
รอด
ช่วยกำลังช่วย
ชิบหายแล้ว
โดมิโนเต็มเลย
ว้า
เดี๋ยว
ว8,000 8,000โอ้ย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 กูตายเพราะตอร์ปิโดอีกแน่เลยมึงทำอะไรกูน้องทำอะไร
ไป
ยิงอยู่
ยิงมัน
กู
ยิงอยู่
พี่ยิงมันพี่ยิงมันยิงมัน
ยิงมันเอามาเลือดแล้วออกมา
เอาเหรอ นี่ไง
เออตายแล้วตาย
จมจม
2,000 เออ
ตาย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 
โอ้เกือบตายเรือไฟไหม้
โอ้ตอร์ปิโด
ของใครเนี่ยของแบ๊กเหรอ โอเคโอเคโอเค
ของผมพี่ของผมของผมพี่ของผม
เอาล่ะตอนนี้อุ้ยเรือศัตรูเหลือลำเดียวเองพี่แต่นี่เรามาโคตรโหด
ก็ไปเอาไหมลำ ไปเอาไหมล่ะซีอ่ะซีอ่ะย้อนกลับไปซีอ่ะ
เอาเลยดีกว่า มันจะเอาที่ไหนมาสู้หรอวะเนี่ยมันมาแล้วพี่มันมาแล้วเนี่ยมันมาโผล่หัวมาแล้วพี่
โอ้โหเลือดตึมๆเลย
มันจะเอาที่ไหนมาสู้หรอวะจริงๆนะ แบ็คอยู่ไหนอ่ะ
โอ
ผมอยู่ตรง้ไอ้ข้างหน้าเนี่ยผมกำลังแบบว่าตรงมา
ย แล้วปาดเพื่อ
ผมแค่จะเลี้ยวพี่มาขวางทางผมเปล่า
แล้วดูยูเทิร์นด้วยไม่เป็นไรมารับให้เต็ม
เออจะชนก่อน้จะชนก่อนจะชนก่อน
ตี ไอ โอ้ย 7,000 ยิงมันพี่ยิงมันยิงมันลำสุดท้ายแล้วครับตอนนี้เขามาที่จุด C แล้วเขาจะยึด C ไปไม่ได้หรอกเมื่อกี้พี่อายังทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่อะไรจะตาย
ไอ้เหี้ยพี่ผมติดคือติดฟัง แย่ละ ของร่างเสริมด่วนของร่างเสริมด่วน
พี่กำลังไหมพี่กำลังมอดพี่กำลังมอด
พี่ไอ้พี่ ไปไอ้ตอร์ปิโดตอร์ปิโด ตอร์ปิโด
กูปล่อยตอร์ปิโดก่อนที่กูจะตาย
หลบพี่หลบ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 โอ้ยโอเคโอเคหลบได้อยู่ โอ้ยยิงมันไม่เข้าเลยยิงมันไม่เข้าเลย ใครก็ได้ไปช่วยทียิงมันไม่เข้า
กำลังไป
เหลือตัวเดียวแล้วเหลือ40,000 เอง
ใช่เหลือตัวเดียวโอ้พี่ญาติจมไปแล้ว
จบแล้ว และอันนี้แม่งจะขึ้นฝั่งอย่างเดียวเลย
แม่งเอ้ย เนี่ย
กูจะไปฟังกูจะขึ้นฟัง
คือผมก็ คือผมแบบว่ากลับเรือแบบอย่างช้าเฮ้ยเหี้ยพี่ปินจะตายเหรอพี่
ว้าเรียบร้อยกูติดฝั่ง
เหี้ยติดตายคาฝั่งเลย
ผมเองพี่ผมเองพี่ผมเองพี่ผมเอง
ตายคาฝั่ง
ไม่เองจะบอกว่าเองอะไรดูเลือดมันด้วยใช่ไหม45,000
พี่ผมเองพี่ ผมเองพี่ผมเองผมเองผมเอง
โอ้โหเรือมันเท่าไหร่อ่ะ40,000หรอ
ผมเองพี่ผมเอง
จัดหน่อยน้องไอ้นี่เหรอมึงแบ็ค
พี่เชื่อใจผมปะ
ใช่ป่ะ
เออผมเองพี่ผมเองพี่
ใช่ใช่
เอาว่ะ
รีบอลเนี่ยรีบอลเนี่ย
ผมเอง อุ้ย
เฮ้ย
ถึงรอดดิจะครึ่งรอดไปดิจะครึ่งรอดไปดิกูเนี่ย
เฮ้ย
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปขงอย่าไปเฮียด
เฮ้ยเพื่อนเราอ้อมหลังให้เพื่อนเราอ้อมหลังให้มึงเข้าใกล้กว่านี้น้อง
เอออ้อมมันอ้อมห่างให้อยู่เฮ้ย
มันโดนใส่ทุกทิศมันโดนใส่ทุกทิศ
นี่มึงเข้าใกล้กว่านี้หน่อย
เจอ
มันสนใจเพื่อนอยู่มันสนใจเพื่อนอยู่จังหวะนี้นะน้องอ้อมมาอ้อมมา
เฮีย คึกจัง
แม็ก ตอร์ปิโดเปลี่ยนชีวิตดิตอร์ปิโดดิ
จริงๆพี่พอเราไปพอเราไป
ตอร์ปิโดเลยน้องตอร์ปิโดปล่อยมาเลย
อุ้ยมันโดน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 ตอร์ปิโดมันโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครึ่งหลอดแล้วน้อง
ดอกนึงเมื่อกี้
ไปดูผมไปดูผมจะไปถึงมันแล้วพี่ตรงนั้นดู
เฮ้ย
มันโดนอีก
ดิพี่
เฮ้ยตอร์ปิโดซ้ายขวา
มันโดนอีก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 ตูมตูมตูม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไปดูไปดูไปดู
เฮ้ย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 นี่ตอร์ปิโดมือหรือบัส
ปัง
อ้าวอ้าวอ้า
ว้าวว้า
ว
ว เฮียโดนหมดทุกลูก
เน้นเน้นข้างใบเรือ
เรียบร้อยครับตอนนี้เราชนะนะ
ตอนนี้มันหน่อย <laughs> ตอนแรกแม่งอยากงอมเลย
เปลี่ยนเรือด้วยเยี่ยแม่งเรือโสกังเทจีน
ผมว่าเปลี่ยนเรือเรื่องดีกว่า
เรือจีนอ่ะเอาเรือจีนมาเล่นอ่ะ
เรือเซี่ยงไฮ้พี่ เรือสหรัฐเหรอทำไมไม่ชอบจีน
ผมว่าเรือเสือมาเล่นดีกว่า
หรือพี่ชอบแค่ญี่ปุ่นผมว่าจีนก็เนียนอยู่นะ
ชอบญี่ปุ่นมากกว่า
แปลกแปลกแปลกว่ะ
เรือจีนดีกว่าพี่
โอ้นิจิวะ ตาโยนาระ
นา
โอกุตาโกชิงกิโย ตาโยนาระ
เล่น TikTok เยอะเกิน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย อันนี้มึงดู TikTok ถูกปะ
นี่แหละอาการคนเล่น TikTok เยอะ
เอาละพร้อมหรือยัง
ไม่พร้อม
พร้อมแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วไม่พร้อมก็ไปเลยไม่สนใจ
เอา ถามทำไมวะ
ฮะ
เอาละเราเรือรบทั้ง9ลำพร้อมแล้วนะครับรอบนี้เราก็เปลี่ยนเรือมาอีกนะครับพี่ได้เปลี่ยนปะพี่ได้เปลี่ยนนะ
ชัดเลย พี่เปลี่ยนละ
ไอ้แบ็คใช้เรือเดิมถูกปะ
ไอ้แม็กกันเอาเรือพิฆาตว่ะ13,000มาเรือโดนดอกเดียวพอ
เฮ้ยเฮ้ยของผมไวกว่าเดิมอยู่รอบเนี้ย
ベルファスト、ご期待にお応えいたします。
เดี๋ยว
เอ้ยทำไมมันเป็นยึดธงอะพี่รอบเนี้ย
敵の皆様を。
เออทำไมยึดธงวะ
เออยึดธงว่ะไม่ยึดจุดว่ะ
มีธงกี่สีเนี่ย
2 สีเองพี่2 จุดเองอะ
เชี่ยนั่นก็แสดงว่าเราต้องใส่กันจนตายดิมันเอาตายเลยเนี่ยมันน่าจะยิงกันจนตาย
เราจะไปไหนกันต่อ
ไปหาหมึกไงน้องไปหาหมึกไง
ฆ่ามันให้เหี้ยน
ถึงเวลาต้องมาหาปลาหมึกแล้ว
ในเล่มีมึก
ยิงด้านหน้าด้านหน้ามันตรงมาเลย
ยิงได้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 
โอ้นี่นี่นี่
ยิงเลยพี่มันอยู่
ตอร์ปิโด
นี่
ข้างหน้า
ตอร์ปิ
敵の
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
駆逐艦を
โอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกลับ
โอ้ ยทำไม 2 ลำอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเต็มเลย
敵の駆逐艦を発見しました。
อะไรอ่ะ
รอปลาไปดู
ถอยไม่ได้ด้วย
โตปิโดไปโตปิโดไปก่อน3 เมตร3เมตร
รอปลาไปดู รอปลาไปดู
ตอร์ปิโดตอร์ปิโดตอร์ปิโด
3เมตร
โอ้
อัน
กูโดนล่ม
เจอเครื่องบินไปน้องเจอเครื่องบินพี่ไปน้อง
เอ๊ะ
เครื่องบินผมทิ้งระเบิดป่ะเครื่องบินนี้พี่
เห็ด
มันน่าจะไปป่วนนะป่วนพอเป็นพิธี
อ๋อปวดไปทีทำไม
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมไม่ต้องห่วงผมพี่ไม่ต้องห่วง
ป่วน ไม่ประเด็นคือคนที่ต้องห่วงอะ4 โล4 อะไอวินเข้ากลางวงล้อมเลยนะ
少々痛いですよ。敵の巡洋艦を発見しました。
ผมเลี้ยวไม่ได้
เฮ้ยมันเอาปลาไปโดผมพี่มันเอาปลาไปโดผมอ่ะไอ้เหี้ยปลาไปโดปะ
ไม่โดนน้องไม่โดน
เฮ้ยโดนแหละโดนแหละ
กู เลี้ยวละกูเลี้ยวละ
待機中。
นี่นี่ไงนี่ไง
ไปแล้วไป
มึงมาใกล้กูเนี่ยมึงมา นี่เจอระเบิดกูอะ
左舷から魚雷が接近中です。
บูมอ๋อผมรู้แล้วเครื่องบินผมไปทิ้งอ้าต
เออปลาไปโด
ตายแตก
เรียบร้อยต่อ
もうあなたの紅茶を入れることは
ยังไม่ได้พูดเลยตอร์ปิโด
ตอร์ปิโด
เกือบแล้วเกือบ
ยังไม่ได้พูดสุดเลยตอร์ปิโด
เดี๋ยวพี่ล้างแค้นเองแค่นั้นแหละ
เหี้ยแม่ง2 ลำตอนแรกผมเห็นลำเดียวไงผมเลยเข้าไปตอนแรกอ่ะ
เฮ้ย
戦況は我が方が優勢です。
ตรงนี้จะตายตรงนี้จะตายลำนึงเฮ้ย
ไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาอีกลำนึง
ですが。
แบ็คอยู่ไหนอ่ะน้อง
ไม่รู้อ่ะผมวนอยู่เล่นอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนเลย
เราสีอะไรพี่เราสีเขียวเหรอ
เขียวเขียว
กูตายลำเดียวเลยนี่หว่า <laughs> โคตรดีอ่ะ
โอ้โหโอ้โหพี่เดี๋ยวผมตามไปวะพี่ พอเราตามไป
เฮ้ยแบ็คมึงเหลือขีดเดียวปะเนี่ย
พี่เออ
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย เรียบร้อย
มอด
ดำๆบ้านดำๆขาวๆเรือพี่เนี่ย
ใช่ดำดำขาวขาว
เอ้ยขวาจะแตกแล้วพี่เพื่อนยิงช่วยอยู่เพื่อนยิงช่วยอยู่
โดน แตก
พี่โฟกัสข้างหน้าเลยก็ได้ข้างหน้ามันจะเอาพี่ เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
โดน อีกดอกเดียว
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วเฮ้ยไม่ใช่ดิมันพังตัว
จม
เรียบร้อยฝั่งศัตรูเหลืออีกแค่2
ต่อไป
ลำแบ็ค สามเหลี่ยมกับไอ้ขีดกลางอะใครวะรู้ปะ
ฮะ สามเหลี่ยมกับขีดกลาง
มึงคิดว่าใครละสองอันนะ คนเหี้ยเลยเพื่อนเขาไม่ตายเลยกูกับมึงเนี่ยตาย2
เหี้ยเหรอ
คนเนี่ย ตอนเนี้ย
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยเขาไม่ตายสักคนเลยแต่พี่ยาใกล้จะตายแล้วแต่ว่ามันเหลือไม่เยอะแล้วมันเหลือ2
เออ
ลำตอนนี้ศัตรูเหลือแค่2 ลำครับเพื่อนกำลัง
ไอ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
โจมตีร่วมกัน อุ้ยตัวไปโดเพียบเพียบ
ตายตายตาย
ไม่รอดแน่นอน
เฮ้ยมันเหลือลำเดียว
ตาย
ต
เหลือลำเดียวูพี่
มเรียบร้อยเหลือลำเดียว
ถ้าเราไม่เสียสละการชนะก็ไม่เกิดเว้ยจริงๆ
ใช่แล้ว
ใช่ปะ
ใช่แล้วใช่แล้วเสีย
ใช่
ชนะเพราะเราเนี่ยขอบคุณมึงดิ
ขอบคุณครับที่ไปตาย
ที่ไปตายโง่ เหลือลำเดียวแล้วลูมัน
โอ้เรื่อง10,000อ่ะ
ไป
เอาละเรียบร้อย
เหลือไข่อะ เรียบร้อย
สวย
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับซึ่งฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ World of Warship นะครับถ้าหากใครอยากเล่นนะครับก็กดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเป็นเกม PC นะครับแล้วก็สามารถเล่นได้ที่คอนโซลได้ด้วย Xbox หรือว่า PlayStation นะครับซึ่ง PC ใช้โค้ด PCBATTLE ส่วนคอนโซลนะครับใช้โค้ด Console Battle ของรางวัลจะได้เรือ 3 ลำเรือสหรัฐชาลตันเรือญี่ปุ่นมิกาสะเรือโซเวียตออโรราแล้วก็จะมีลายพรางนายพรานอีก 20 ชิ้นพร้อมด้วยบัญชีพรีเมียมอีก 7 วันนะครับลิงก์ลงทะเบียนอยู่ใต้คลิปสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ